เอราวัณนั้นก็ได้ฟาดงวงฟาดงา แสดงความโกรธเกรี้ยว และเหล่าพระอินทร์และพระอินทร์นั้นก็ได้กล่าวกับนางจิญจมาวิกาด้วยอาการอย่างไม่พอใจว่า
อีนางจินตมาวิกาเลวนะมึง อีเหี้ย กล้าใส่ร้ายพระพุทธเจ้าเหรอ แบบนี้ต้องเจอสับศอก
แล้วหลังจากนั้นพระอินทร์ก็ได้ชี้ดาบไปที่ท้องของนางจิญจมาวิกา บัดนั้นผ้าที่นางจิญจมาวิกาก็ตกลงมา ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เห็นความจริงว่านางจิญจมาวิกาได้มาประทุษร้ายพระพุทธเจ้า นางจิญจมาวิกาก็เกิดความเขินอายขึ้นมาบิดเนื้อบิดตัว ด้วยเหตุการณ์นี้เอง จึงทำให้นางอุทัยสาอุทัยศรีเป็นแม่ออกที่เข้าวัดอยู่ประจำอยู่ทุกๆวัน เกิดความไม่พอใจ
อีจิน มึงนี่นะ อีเหี้ย เลวนะมึง กล้าใส่ร้ายพระพุทธองค์เหรอ แบบนี้ต้องเจอกู อุทัยศรีคะ จับมัน เจอกูค่ะ
หลังจากนั้นนางอุทัยศรีก็เข้าไปตบตีนางจิญจมาวิกา นางจิญจมาวิกาทั้งเจ็บตัวและทั้งอายด้วย และหลังจากที่นางจิญจมาวิกาตั้งสติได้ ก็ได้ฟื้นขึ้นมาและได้วิ่งออกไปจากวัดเชตวันมหาวิหาร เมื่อนางได้วิ่งออกไปลับตาพระพุทธเจ้านั่นเอง แผ่นดินก็สูบลงไปสู่อเวจีมหานรก ด้วยปรากฏการณ์อัศจรรย์นี้เองทำให้ชาวนิคมเกิดความศรัทธาพระพุทธเจ้าอย่างปาฏิหาริย์และกล่าวคำว่า
สาธุ
หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็ได้จบ